สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่ สิบสอง กันนะครับ ทำไมผมถึงมาเปิดที่นี่แล้วเดี๋ยว เพราะผมมาซ่อมอุปกรณ์ครับ นี่ ซ่อมอุปกรณ์นิดนึง ไป ผมไปนั่นด้วย ไปขุดมาแล้วแบบว่า นี่ตกไม่ได้เลย ได้ยินเสียงไหม นี่ผมไปขุดตรงนั้นมาหน่อยหนึ่ง อุปกรณ์มันเลยพัง ใกล้พังผมเลยมาซ่อมหน่อย มี mending แล้วนะ ไป อย่างอื่นก็ อย่างยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ ไป เราไป ทำฟาร์มอ้อยของเราต่อกันดีกว่า ทางลงมันจะแบบไฮเวย์หน่อยทุกคน กระโดดลงเลย ใจร้อน ใจร้อน คนใจร้อนทุกคน เนี่ยผมทางนี้ไปหน่อยให้มันโล่งเนี่ย ผมว่าผมจะทำเป็นแบบบ้านหลังนั้น โอเคนะ อืมมันถึงก็มืดเลย โอเค ทำไมผมถึงทำชั้นเดียวใช่ไหมทุกคน มันจะมีอีกฟาร์มหนึ่งมันจะดีกว่านี้ อันนี้เป็นแบบผลพลอยได้เวลาเดินแถวนี้ ผลพลอยได้ก็เนี่ย เราเดินแถวนี้ไปปุ๊บมันก็เก็บของมันไป แต่มันจะมีฟาร์มหนึ่งไว้ปั๊มเลย เราจะเอา bone meal จากตรงนู้นมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ปั๊มให้เราทันทีเลย มันจะเป็นอะไรที่สะดวกกว่า นี่ของวันนี้ที่เราจะเตรียมมาสร้างก่อน เอาละครับทุกคนนี่ผมจะได้วาง ทุกคนไอ้ฟาร์มตรงนี้เดี๋ยวผมจะขอข้ามไปแล้วกันเดี๋ยวผมทิ้งเครดิตไว้ให้ คือไฟล์มันเสียทุกคนเลยเราได้แค่ตกแต่งไอ้ฟาร์มหลักของเราก่อน โอเคนะครับ แปลนมาแล้วมาตกแต่งอะไร แต่ตรงนี้เดี๋ยวผมขยับไปแล้วกัน ไว้หลังไม้นะ มันแคบไป ผมลืม ผมชอบไปทำอะไรแคบๆ นี่ผมก็ลดมาเลยสองช่อง เพราะมันตกแต่งยากมากทุกคน ผมไปออกแบบมามันไม่ได้ เลยเปลี่ยนเป็นสองช่องแทน โอเคมา ต่อไปเป็นการตกแต่งแล้วทุกคน วันนี้ผมตกแต่งให้ทุกคนดูไง เนี่ยเตรียมบล็อกเราจะขึ้นโครงหลังคาก่อน เราใช้บล็อกอะไร stone brick มาทุกคนเรามา ทำหลังคากัน ของเนี่ยประมาณนี้ทุกคนเรามาแต่ง ที่ตกแต่งวันนี้ อย่างแรกผมต้องต่อมาหนึ่งบล็อก ขึ้น ขึ้น ขึ้นสอง เดี๋ยวย้ายช่องใกล้ๆกันกดนี้เลย โอเค ขึ้นสอง บันไดหนึ่ง ขึ้นสอง บันไดหนึ่ง ขึ้นหนึ่ง บันไดหนึ่ง อึส โอเค ดูฝั่งนี้ก่อน ถูกไหม ปึ๊บ บันไดมา ขึ้นหนึ่ง ปึ๊บ ขึ้นเป็นสอง บันไดหนึ่ง ขึ้นสอง บันไดหนึ่ง โอ้ ไม่ใช่ละ อันนี้ผมขึ้นสาม มือพัง มือพัง โทษทุกคน ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ตรง อันไหนสามอ่ะ อันบน อ๋อ อันนี้นี่หว่า มัวหมดแล้วผม ค่อยๆสร้างคนใจเย็น สติสตังค์ต้องอยู่กับตัวนะครับ ปึ๊บ ขึ้น สอง บันไดหนึ่ง นี่แล้วมาจบกันอย่างนี้ทุกคน ใช่ไหม โอเค ตรงนี้ สวยสวยสวย ไม่รู้สวยหรือเปล่านะ คือ ต่อไปก็ ต้องต่อยืดออกมาทุกคน โอ้โห ตกวันละร้อยรอบทุกคน จะเป็นคนจริงๆกระดูกหักไปแล้ว ขึ้นสอง บันไดหนึ่ง ปึ๊บ อืม ตกมาหมดเลย ดี ผมอยากได้ scaffolding มากเลยคน อี พี หน้าไปหา jungle กันดีกว่าไหม เนี่ย อี พี หน้าไปหา jungle กันดีกว่าทุกคน อืม โอเค ปึ๊บ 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 นี่ โอเค ไงบ้าง โอเค ปึ๊บ โอเค let's go ต่อไปใช้ไม้อะไรดี ไม้แพง ขอเป็น ใช้ไม้ดำเหรอ อืม ต้องคมไม้ดำอย่างเดียวนะทุกคน ปึ๊บ มา เออ ตรงนี้เราต้องเปลี่ยน เปลี่ยน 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 ขวานหน่อยครับ แล้วผมเมาส์ลั่นอะไรเนี่ย อืม เผยปอกไม้อีก โอเคไหมดูก่อน โอเค ไป แล้วก็วางตามโค้งเลยนะครับทุกคน สโตนเบรกมา คอมเมนต์ติชมก็ได้นะครับทุกคนว่าเป็นยังรู้สึกยังไง อะไรยังไง คอมเมนต์ได้ครับ ช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆดีกว่าทุกคน ผมจะได้รู้ว่าแบบแบบไหนดีแบบไหนไม่ดี อืม ปึ๊บ มา เดี๋ยวตรงนี้ผมจะทำเป็นแบบ ยังไงเดี๋ยวดูกันทุกคน เดี๋ยวตรงนี้ผมขอข้ามไปนะ ผม ต่อเสร็จเดี๋ยวผมมาวางหลังคาให้ดู เอาละครับทุกคนนี่ต่อไปก็เป็นหลังจากวางไอ้ ปูหลังคาเสร็จ ต่อไปเป็นการตกแต่งทุกคน ผมจะใช้ไม้ ขอใช้ไม้โอ๊กนะทุกคน เพราะว่ามันตัดสีได้เด่นดี เราจะคราฟเป็นสแลบแล้วกัน ผมว่าหวังว่าจะน่าจะพอ พอทีเถอะ ผมขี้เกียจไปตัดมากเลย ไอ้บางช่วงบางตอนอาจจะตัดออกไปมั่งนะครับ บางทีมันอาจ น่าเบื่อไปผมได้ตัดออก กลัว ทุกคนจะรำคาญเอานะครับ เราจะวางลักษณะนี้ ปึ๊บ ถามว่าตรงนี้ใช้บล็อกเต็มได้ไหม ใช้ได้ครับ แต่ผม ไม่อยากสลับของไปมาทุกคน อย่างนี้สลับแล้วก็วางไปเลยทีเดียว มีค่าเท่ากันนะครับ อืม โอเค ก็จะประมาณนี้ ไม่รู้สวยไหม ทำไว้ก่อน ไหนขัดตาค่อยมาแก้ทีหลังครับ ผมต้องฝึกสร้างเยอะทุกคน มันยังไม่สวยเหมือนฝรั่ง ฝรั่งเป็นอะไรที่สร้างสวยมากทุกคน ผมอยากได้เป็นฝีมือแบบเขามากเลยในการเล่น Minecraft เนี่ย การที่เราสร้างสวยเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เลยนะ จุดขายเลยทุกคน ผมก็อยากสร้างให้สวยแบบเขาอะ แต่ก็ต้องเป็นแนวของตัวเองนะทุกคน เป็นแนวแรกของตัวเองด้วยจะดีมากเลย ไปไปสร้างกันต่อ อีกข้างก็แบบนี้แหละทุกคน ปึ๊บ อีกข้างก็แบบนี้ ไป ตัดไปตอนฝั่งนู้นเสร็จแล้วกัน ไปเลย โอเค ประมาณนี้ ไปการวางกำแพงครับ ผมว่าวางคล้ายเสร็จเลยทีเดียวดีกว่า ใช่ไหม อืม ดูภาพรวมก่อน อืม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  อืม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  โอเคอยู่นะ ทุกคนว่าไหม ตรงนี้จะเปลี่ยนได้เป็นบล็อกนี้จะสวยกว่านะ ใช่ไหมอ่ะ อืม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  อืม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  วางทุกบล็อกผม บล็อกเดิมแหละดีแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้ วางไปก่อน อืม โอเค เดี๋ยวแคบทุกคนต้องย้ายออกตรงนี้ ผมมาย้ายหลังใหม่แล้วกันสร้างให้ดูแล้ว ไหนยังไม่ได้วางมั่ง ไปทุกคนต่อไปกำแพงครับ เก็บของที่ไม่จำเป็น มันไม่จำเป็น พลึบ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  ทุกคนเราจะวางกันในลักษณะแบบนี้ แบบนี้ โอเค แหมแคบกับเลยตรงนี้ อันนี้เราต้องวางมั่วๆทุกคน ไม่มั่วไม่สวย อย่าให้มันกระจุกเกินไปครับ โอเค นี่ต้องวางอย่าให้กระจุกกันเยอะไปก็ไม่ดีนะครับแบบวางให้แบบยังไงพูดไม่ถูก ผมก็พูดไม่ถูกนะทุกคน ทุกคนอย่างเงียบครับ ชวนคุยหน่อย ปั๊บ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  โอเค นี่ผมจะค้าเป็นเสา มาสักหน่อยแล้วกัน อย่างนี้ อือฮึ แล้วก็มืดอย่างตามเคย นอนสิครับ โอเค ว่าปอกไม้มันจะเข้าไหมทุกคน โอ้ พระเจ้า เข้ามาก แล้วปอกไม้ทุกคน สวยเลย สวยเลย ปอกไม้สวยเลยนะ โอเค ต่อไปก็ นี่ หน้าต่างของเรา เดี๋ยว หน้าต่างต้องใช้ไม้ด้วย ไม้ได้ครับดิ ไม้พอหน้าต่างแปดบานไหมเนี่ย โอ้แค่สี่บานเอง ไม่พอทุกคน ต้องใช้ไม้นี้แหละ ข้างละสี่ก็เป็นแปด เดี๋ยว บล็อกดินไปไหนหมดแล้ว กระจกจ๋า หน้าต่างก็ประมาณ ตรงนี้ สูงไปไหม ตรงนี้ดีกว่า โอเคไหม ดูแป๊บนึงครับ โอเค หมอเจาะเลย เดี๋ยวซอมบี้มาเกิด อุ้ย นี่ อ้าว วางแคปดอไม่ได้อย่างนี้ นี่มันจะให้เหมือนกับว่า หน้าต่างเปิดอยู่ เนียนๆไปหน่อย อืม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  ด้านบนไม่เอา โอเค นี่เนียนไป มันนอกก็ อ๋อ โอเค ตรงนี้เป็นอะไรดี มีสแลบน่าสวยเลย สแลบอะไรดีอ่ะ สแลบอะไรบันได ข้างบนเหรอ อ๋ออย่างนี้ก็ได้นะ ตรงนี้เปลี่ยนอย่างนี้ โอเค ทุกคนอย่าไปคิดเยอะนะครับ การสร้าง คิดเยอะแล้วปวดหัวทุกคน มันจะไม่สนุก อยากวางอะไรก็วางไปเลย เชื่อผมนี่ อย่าวางอะไรวางเลยครับ อย่าไปคิดมากทุกคน เชื่อผม เราจะไม่สนุก ซะเอง วางอะไรได้วาง คิดอะไรได้วางเลยทุกคน นี้ไม่ได้ อ่า อย่างเงี้ยแหละ ไป ด้านหลัง ด้านหลัง ออก กดออก หมดจริงด้วย ต้องทำเวลาทุกคน เดี๋ยวไปอาจจะน่าเบื่อ อืม ใช่ไหมเนี่ย ไปดูเตี้ยๆฝั่งนู้นนะ ลืมซะแล้วผม ถูกไหมเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมอันนี้มันวางได้ ทำไมมันวางไม่ได้นะ อ่าทุกคนเมื่อกี้คลิปมันตัดไปขอโทษด้วยครับเนี่ยผมก็สร้างเสร็จตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณนี้ทุกคนฟาร์มไม่ได้ใช้งานจริงจังอะไรเลยทุกคน คือฟาร์มแค่อาศัยเราอาศัยแบบเราเดินไปรอบ map ตรงเนี้ย ให้มันทำงาน แต่นี่ฟาร์มใช้งานจริงคือนี้ นี่กดปุ๊บปุ๊บมาเลยเห็นไหม ปั๊มอัตโนมัติเลย
ทิ้งลิงก์ต้นฉบับไว้ให้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ไปดูได้เลย
ไงทุกคน อันนี้ฟาร์มใช้งานจริงทุกคนอันเนี้ย ดูสภาพเลยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวผมค่อยมาแก้ทีหลัง อันเดี๋ยวนี้ต้องขยับไปหน่อยเอาทำเป็นบ้านแหลมเล็กๆมากันนะทุกคน งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ให้อีกทีนึง บ๊ายบาย